สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรานอกสถานที่กันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูพฤติกรรมของอู่ จุดจุดจุดแล้วกัน มา ไม่รู้จะพูดยังไง เจ็บใจแทนน้องเขาอีกแล้ว อ่ะเริ่มแต่ว่าอันนี้นะคอยนะคอยหัวเทียนนะครับ ของเดิมเนี่ย คือน้องเขาใช้แบบหลากหลายรูปแบบมานะครับ แท้หมดอายุ เทียมแท้ๆแบบที่เคยสอนดูนะครับ เทียมแท้ๆอ่ะแล้วเนี่ยเปลี่ยนมือสองมั้งเนี่ยอ่ะ แล้วนี่ก็จะหมดอายุ แต่ปัญหามันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ปัญหาคือตัวคอยมันเสีย นะครับ คอยมันเสียตัวหนึ่งวิ่งไปแล้วคอยเสีย อาการคอยเสียเนี่ยส่วนใหญ่จะกระตุก รถจะกระตุกกระตุก วิ่งเข้าอู่ข้างทาง อู่ข้างทางจัดการเลยครับ ช่างเนี่ยดูไม่ยากหรอก คอยเสียไม่เสียนะ อยากจะบอกอย่างนี้ ช่างดูไม่ยากเลย แต่ว่าเจ้าของรถมักจะดูไม่ออก แต่ว่า เกิดอะไรขึ้นในรถคันนี้ หัวเทียนเพิ่งเปลี่ยนไปใหม่นะครับ เปลี่ยนจากที่อู่ไม่นาน แต่อันเนี้ยคอยมันเสีย สังเกตดูหัวเทียนก็ได้ นี่ พอคอยเสียปุ๊บไม่จุดอ่ะ มันจะดำอย่างเงี้ย นะครับ ดำดำเพราะมันเผาได้ไม่หมด นะครับ อ่ะ หัวเทียนสังเกตตรงปลายเห็นไหมครับ มันจะดำดำก็เนื่องจากคอยมันเสียนั่นแหละ แค่คุณเปลี่ยนคอยง่ายๆอ่ะ มันก็จบแล้วนะครับ ไม่ยอมเปลี่ยนคอย ถอดหัวฉีดเลย หัวฉีดคุณลองดูเนี่ย นี่นะ หัวฉีดเปลี่ยนไปใหม่กริบ เนี่ย แต่ละอันใหม่กริบ อ่าถอดเช็คไม่พอ นะครับ ไม่ยอมเปลี่ยนคอยให้ลูกค้า ถอดเช็คหัวฉีดครับ สลับไปสลับมา อาการยังกระตุกเหมือนเดิม แล้วบอกลูกค้าว่าไง ทำอะไรไม่ได้ ไปไปมามาบอกสตาร์ทไม่ติด คิดเอาเองแล้วกันครับ เป็นอู่เข้ามาสตาร์ทติดทำจนสตาร์ทไม่ติด เราก็เชื่อว่า หนึ่ง อู่อาจจะโง่ก็ได้ทำให้ไม่ติด สอง เป็นที่เราแบบเห็นเห็นเลยนะ เปิดมา มันไม่เสียบปลั๊กคอย มันไม่เสียบปลั๊กหัวฉีด สตาร์ทยังไงให้ติดครับ น้องเขาแบบเป็นคนแบบซื่อๆนะ บอกเลยว่าซื่อๆ มองแล้วแบบ ประมาณว่าคือถ้าคุณไม่ให้เราแก้ คุณก็ต้องจอดไว้ที่อู่ก่อน นะครับ แต่น้องเขาตัดสินใจถูกยกออกมา มาถึงที่เนี่ยเปิดมาผม พยายามสตาร์ทที่ทำไมสตาร์ทไม่ติดมันผิดปกติ ปลั๊กคอย ปลั๊กหัวฉีดไม่เสียบเลย เห็นไหม เข้าทางเลย อาการหนักแล้วครับ จอดไว้ที่อู่นะครับ สตาร์ทไม่ติด อู่จุดจุดจุดแบบนี้แม่งมีเยอะมากเลยนะครับ ถึงทำคลิปให้ดู เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสอนกัน ไม่ต้องหากินกันแล้ว คอยเสียเป็นไง เดี๋ยวสอนวิธีดูให้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับ ที่เรามาฝากกันจากอู่คุณเล้งครับ สวัสดีครับ